สวัสดีครับ บ้านพันไม้พอเพียงครับ บุกสวนเพื่อนบ้านไร่อิทธิมาศครับ เรามาดูครับวันนี้ที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ เป็นสวนผลไม้ ลูกสวยเหมือนแอปเปิลเลยครับ ชมพู่มะเหมี่ยว ลูกสวยเหมือนแอปเปิล อ๋อ นี่ทำรุ่นต่อไปครับ รุ่นต่อไป แปลว่าที่นี่วางแผน ทำไปทีละโซนครับ น่าจะตามศักยภาพของระบบน้ำเป็นที่บนโคกนะครับ ด้านล่างขุดสระสวยงามมากนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงหมู ดูระบบน้ำครับ ให้น้ำเสมอใต้ดิน ตัดแต่งต้นรับแสงครับ โคนต้นโปร่ง นี่นะครับเพื่อนๆมาทางนี้ครับ นี่นะครับ วิธีการเขาก็จะตัดต้น ให้แสงลงถึงพื้นตามทรงต้นได้นะครับ ในการให้น้ำให้ปุ๋ยและแสงมันก็จะทำให้ออกผลได้ดีครับ เจ้าของมาแล้วเจ้าของมาแล้ว ขายยังไงครับผม
เหมือนเดิมครับ3 โล 100
3 โล 100
ครับ
รับพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมไหมครับ
ก็วันที่25เข้าเลยครับ
25 3 โล 100ครับ พิกัดบ้านโคกพวงหนองโบดนางรองบุรีรัมย์ครับ ตัดเองกินเองชิมเอง
ตัดเองกินเองเลยครับ
ชิมที่สวนเลยครับ
อันนี้พันธุ์อะไรนะคะลำไย
อีดอครับ
พันธุ์อีดอ
อีดอ
เนี่ย
สวยมากเลยอ่ะ
เลือกเอาเลยลูกเอาเลือกลูกใหญ่ๆไป
ตัดเอง
เราต้องตัดที่มือ
เดี๋ยววันพุธพาเด็กๆมาตัด
แล้วครับตัดเลย
โอเค
นั่นละ
สวยงามมากค่ะ
เลือกเอาเลย พยายามดู
ถ่ายสาวๆดีกว่าอันนี้สาว
กำลังตัดลำไยอยู่
ๆพรีเซนเตอร์ลำไยค่ะ
เนื้อเยอะหวานมากเลยค่ะ หวานกว่าลำไยก็หนูแล้วค่ะ
มีคำคมเสมอ
ไม่ คนต้องมาสวนเยอะแน่เลย
ดูบางทีกิ่งมัน
แต่ว่าคนถือเนี่ย เหมาะมาก
คนถือก็หวาน
ไม่กล้าพูดต่อเลย
คนถือตะกร้าเหรอ
มันถือตะกร้าหวานไหมคะ
มันกดลงเลยนะพี่นะ
ครับกิ่งหักไปต้นหนึ่งแล้วนะ
อ๋อต้องค้ำไว้ ดกดก
อันนี้ทำเป็นโซนเหรอคะ
ครับ
โซนใช่ไหมไม่ได้ทำหมด
ก็เดี๋ยวข้างหลังสงกรานต์มี15ต้น
อ๋ออันนี้ทำกี่ต้นนะคะ
นี่10ต้นเองครับ
10ต้นเนาะโอ้
ปีใหม่นี้10ต้น รับเงินวอสัก4-5 แสนพอ
โอ้งั้นก็แจ๋วเลยครับ
น้ำจากคลองด้านล่างเหรอคะที่
ไม่ใช่
เนี่ยน้ำเนี่ย
อ๋อ
เจาะขึ้นตรงเนี้ย
เสมอเจาะพลังงานแสงอาทิตย์
จากใต้ดินเลย
แล้วก็ ใส่ถังเปิดสปริงเกอร์ใส่
จำเป็นต้องรดทั้งสวนไหมหรือรดเฉพาะที่จะ
ทั้งสวนเลยครับ
อ๋อ
คือแบ่งโซนช่วงเนี้ย ช่วงหน้าอันนู้นช่วงหลัง แบ่งโซนไป
ทยอยรดไปเรื่อยๆทั้งวันพอดี
ต้องให้กำลังใจ
เนี่ย ดูดีๆเนี่ยบางทีมันซ่อนอยู่ ลูกใหญ่ๆซ่อน
ฝั่งนี้ไม่ได้เข้าฝั่งนี้
ไม่ดกไม่เป็นไรไม่ดกเม็ดมันจะใหญ่กว่า เออไม่ดกอย่างเงี้ยเม็ดจะโต เสมอเสมอ
เดี๋ยวเราลองชิมกันดู อือหือดกมากเลย
อร่อยมากเลย
เออมันชอบมันถ่ายสาวๆตรงเนี้ย
จะบอกว่าอร่อยมากเลยนะ
ลูกใหญ่มากเนาะ
สุดยอดเลยอ่ะ
หวาน
ใหญ่มันอะไร
อุ้ยมันลูกใหญ่จริง
ใหญ่เหมือนลูกลำไย
ๆไม่รู้จะเปรียบเลย
นะคะตัดได้เองที่สวนนะคะ3 โล 100ถูกมาก
ถูกมากค่ะ
ไม่ต้องไปไกล
อันนี้ได้อีกไหมอันนี้ก็ได้นะ
นี่ค่ะ
แต่งอุ้ย
เก็บกินเลย
ต่างกันตรงอ้วกก็เวียนหนา
ที่มากเลย
มีหนึ่งสาวดูนั่น เดี๋ยวพี่โอ
จ้า
เป็นไงบ้างกำลังฟินเหรอคะ
กำลังปีนตัดลำไย
เหมาะมากเลยพี่อุ นี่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 อาชีพต่อไป
แต่พี่นะหา
หมอยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
หมูกำลังออกลูกครับนะ
นี่ป้าอู้กำลัง
ฟิน
ครั้งที่แล้วที่มันแห้งนี่เป็นยังไงบ้างพี่
มันแห้งไปบ่อเดียวครับ
อ๋อ
แล้วผมก็
ได้อยู่
พอดีมันมีเนี่ยมีโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยเปิดน้ำใส่ตลอด
ช่วงนั้นนั่นใช่ไหมครับ
ครับ เนี่ย
นี่คืออะไรถัง
ถังที่รดน้ำนี่ครับ
อ๋อ ถังใหญ่กี่ลิตรนี่
2,000 ลิตรครับ
2,000 ลิตร
ไอ้จีซีเหรอ ตัวแสบ
เปิดกี่วันคะนี่หรือว่าจนหมด
จนหมดนะครับเปิดจนหมด
ความอร่อย โอ้ตรงนี้ดกมาก
นี่นะกิ่งนี่นะใครสูงสูงนี่
พี่ม่าน ดกมากเลย
ใครสูงมันยายเขียวเขียนเองสูงจะถึง
บันไดอ่ะเอาบันไดไหมล่ะ
ฉันว่ามันพอได้ด้วยนะเนาะเนี่ยลูกใหญ่มาก
ที่สูงสูง ลูกใหญ่มากพี่ม่าน
มันถึงจะยึดของเขาจะหักของเขา
กระโดด เนี่ยต้นเดียวก็ได้หลายบาท
เดี๋ยวผมเอาบันไดให้
ต้นนี้ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ขนาดตัดไปแล้วส่วนหนึ่งนะเนี่ย
ยังใหญ่อยู่เลยนะพี่
ไหนคนตัดอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
รู้สึกว่าจะเต็มตะกร้าแล้วค่ะสองสาว
เต็มแล้วเต็มเข่งแล้ว
โอ้ย มาดูนะคะหมากินลำไย
ทำไมล่ะนะเบาหวานเหรอ
หลังจากกินอิ่มแล้ว
เหนื่อย
โอ้ คนนี้ได้เยอะมากเลยสุดยอด
เอาหมดตะกร้าเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าเรายังนะ
ยางหน้าเหรอโอ้สวยอะเวลามันโต
แดง
โอ้ไม้แดง
มะฮอกกานี
โอ้หลายต้นมากเลย
สักนี่สักอยู่หลังสุดเนี่ย
อันนี้หมู ฟาร์มหมูเหรอ
หมูไก่ปลา
ไปดูได้ไหม
โอ้ย
โอ้หมูตัวโตมากเลยอะ
โล่งเดียว ปลาครับปลา โอ้ยต้นไผ่เนี่ยรับบุญเลยอ่ะ
ไผ่โตมาก นี่นะคะมีสระน้ำด้วย มีสระน้ำ
สระน้ำสองสระ นี่ครับ เป็นที่โคกนะครับที่โคกทีนี้ เขาก็เลยปรับพื้นที่ด้วยการขุดสระสองสระเพื่อเก็บน้ำด้านล่างนะครับแล้วก็เป็นที่เก็บน้ำ สำหรับใช้บนแปลงเกษตรด้านบนนะครับก็มีการเลี้ยงปศุสัตว์ร่วมด้วยเป็นการจัดการที่แบบเบ็ดเสร็จเลยครับ ถ้าสังเกตนะครับเห็นไหมครับพี่น้องครับปลาว่ายเต็มไปหมดเลย
ปลาเยอะมาก
นะครับ ก็จะเป็นคันดินกว้างๆเขาทำ คันดินทองคำเลยครับดูสิครับทองคำไม่ทองคำการปลูกสักอย่างนี้นะครับปลูกแค่2แถวไม่ถี่เกินไปนะครับมันก็จะได้อาหารเต็มที่เนาะนะครับตรงกลางก็ปลูกพืชอย่างอื่นช่วยได้ ต้นสักโตแล้วครับ มีสักมีสะเดา มีมะฮอกกานี ต้นตรงสวยงามครับ เป็นการจัดการแปลงง่ายๆ แบบพอเพียงครับ คนกรุงเทพมาทำสวนสุดยอด เป็นการ เขาทำแบบว่ามีการวางแผนเป็น step step นะครับเนาะ อีสานบ้านเฮาเป็นตาเห็ดน้ำเนาะ เป็น step step เนาะ
ของหมอชาเนี่ย ต้องชั่งทีเดียว
ได้กิโล
อ่ะอันนี้ชั่งให้หน่อย
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทำทีละน้อยๆ10
เกินก็ไม่ต้องเอาออกหรอก
ต้น15 ต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะ
คิดไป 3 โลนะไม่ถึง
ช่วงโควิดก็เนี้ยเขาฉีดยาฉีดอะไรกันแล้วก็ยังชั่วเมื่อก่อน
เราไม่ถึงด้วย นี่เอาถุง
สำหรับวันนี้นะครับ มาเยี่ยมชมสวนลำไยนะครับ สวนลำไยอีสานบ้านเรานะครับ อีสานใต้ก็มีสวนลำไยปลูกเหมือนกันนะครับ สวนลำไยอร่อยๆเชิญนะครับ ที่นางรองนะครับ บ้านโคกพลวง เปิดช่วงเทศกาลปีใหม่เลยครับทำต้นก่อน 10 ต้น 10 ต้นนี้ก็หวังว่าพี่น้องปีใหม่จะมาเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ ที่สวนเรานะครับสวนไร่อิทธิมาศนะครับ หมู่9บ้านโคกพวงตำบลหนองโบดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงมาเยี่ยมชมครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วมาเยี่ยมชมที่สวนอิทธิมาศด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ